โอ้ดกคักค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนะ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะคะพี่น้องจ๋าโอ้สุดยอดเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องคันบ่ค่าน้องอเล็กอันเพิ่นนอนอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเก็บอยู่นะคะ นี่นะคะ โอ้ดกมากๆค่ะ รู้สึกว่าจะดกกว่าปีที่แล้วนะคะนี่แปลงนี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เป็นตะหวานคักค่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้พี่น้องพี่น้อง <laughs> หลายมากๆค่ะ โอ้ดกมากๆค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นสวนใหม่นะคะ ดกมากๆเบิ่งแหน่ ป๊าดพี่น้องจ๋า แต่ว่าผู้คนก็เริ่มทยอยมาเก็บกันหลายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมป๊าป๊า
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นะคะแม่จ๋าเห็นไร่สตรอเบอรี่นะคะซึ่งเห็นรถจอดอยู่หลายคันมากๆนะคะก็คิดว่าช่วงนี้สตรอเบอรี่กำลังมานะคะสตรอเบอรี่แรกของปีเนาะคิดว่าเขาน่าจะสุกแล้วนะคะแต่ว่าเป็นคนละสวนกับของปีที่แล้วที่เขาไปเก็บนะคะเดี๋ยวจะ วนกลับไปเบิ่งนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยน้องอเล็กเพิ่นนอนนะคะแม่จ๋าอาจจะบ่ได้ลงไปเก็บนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาจะบ่ได้อยู่บ้านหลายมื้อเพราะฉะนั้นเขาจะบ่เก็บสตรอเบอรี่นะคะแล้วว่าแม่จ๋าจะแบบว่าให้ป๊าป๊าวนรถนะคะกลับไปเบิ่งไร่สตรอเบอรี่เมื่อกี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเขากลับจากเวียนนานะคะประมาณ 2-3 มื้อนะคะน่าจะเป็นวันหยุดหน้านะคะวันเสาร์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวถ้ากลับจากเวียนนาแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะพามาเฮ็ด วิดีโอนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งไร่สตรอเบอรี่นะคะแต่สำหรับมื้อนี้นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปเก็บบรรยากาศนะคะบริเวณไร่สตรอเบอรี่นะคะมาฝากพี่น้องก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะกลับจากเวียนนาแล้วแม่จ๋าจังจะพาพี่น้องไปเก็บเนาะ เห็นว่าไร่สตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะเพิ่นจะมีหน่อไม้ฝรั่งนำนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ อันนี้บังเอิญเขาผ่านมานะคะ จะพาเบิ่งไร่สตรอเบอรี่นะคะ ทางนี้ยังบ่ทันได้มีลูกนะคะเขาเพิ่งจะมีดอกเนาะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะคะแต่ว่า มีคนมาเก็บแน่แล้วนะคะ เหมือนอาจจะสุกเป็นบางแปลงนะคะเขาเปิดให้คนเขามาเก็บได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ เบิ่ง แถวนี้นะคะ ดกมากๆค่ะแต่ว่าแถวนี้ยังไม่ได้สุกนะคะ เขาจะเปิดให้เก็บได้บางแถวนะคะ โอ้ดกมากๆค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นสวนใหม่นะคะ ดกมากๆเบิ่งแหน่ ป๊าดพี่น้องจ๋า แต่ว่าผู้คนก็เริ่มทยอยมาเก็บกันหลายแล้วนะคะ นี่นะคะเขาจะมีหลายๆแปลงมากๆเลยนะคะ เขาจะมีหลายแปลงมากๆเลยนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ เบิ่งแหน่ ตอนแรกว่าจะลงไปเก็บแต่ว่าเขาจะบ่ได้อยู่บ้านนะคะก็เลยบ่เก็บเนาะ เดี๋ยวจะกินบ่ทันนะคะ เบิ่งในพี่น้องจ๋าดกคัก ว้าสุดยอดเลยค่ะ เขาจะบ่อยู่บ้าน2-3มื้อนะคะก็เลยบ่เข้าไปเก็บนะคะแล้วก็อีกอย่างตอนนี้น้องอเล็กเพิ่นนอนอยู่ในรถนะคะแม่จ๋าก็เลยลงมาถ่ายแม่จ๋าก็เลยลงมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราจะกลับจากเวียนนาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะคะก็คิดว่าอีก2-3มื้อเขาคงจะแบบว่าสุกหลายกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเก็บนะคะมื้อหลังเนาะป๊าดดกมากๆค่ะ นู่นคนก็มาเก็บกันเรื่อยๆนะคะ บางคนมาเก็บนะคะหลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่อยๆป๊าดตรงนี้ไหม โอ้ดกคักค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะคะพี่น้องจ๋าโอ้สุดยอดเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องคันบ่ค่าน้องอเล็กอันเพิ่นนอนอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเก็บอยู่นะคะ นี่นะคะ โอ้ดกมากๆค่ะ รู้สึกว่าจะดกกว่าปีที่แล้วนะคะนี่แปลงนี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เป็นตะหวานค่ะค่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้พี่น้องพี่น้อง หลายมากๆค่ะ นี่นะคะ หลายมากๆค่ะพี่น้องจ๋า สุดยอดเลยนะคะ ป๊าป๊า ป๊าป๊ารออยู่ในรถเพราะว่าน้องอเล็กนอนนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็น ที่เพิ่นคุ้มผาอยู่นี่นะคะเมื่อกี้ย่างไปเบิ่งนะคะ เพิ่นปลูกหน่อไม้ฝรั่งเห็นเพิ่นตัดนะคะย่างไปเบิ่งของเพิ่นย่างไปเบิ่งเพิ่นเมื่อกี้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันนะคะเพิ่นเก็บมีแต่หน่ออวบใหญ่ๆเลยนะคะ ถามว่า อันนี้สงสัยอันนี้คือเพิ่นตัดออกแล้วนะคะแล้วก็เพิ่นก็จะคุ้มไว้นะคะแล้วก็หน่อไม้ก็จะเกิดขึ้นมานะคะประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นไร่หน่อไม้ฝรั่งนะคะพี่น้องจ๋า หน่อไม้ฝรั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ สวนสตรอเบอรี่เนาะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับจากเวียนนาเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเก็บนะคะ บรรยากาศโดยรอบมื้อนี้บ่มีแดดนะคะอากาศครึ้มค่ะ
Open every day from 9 to 6.
อ่าฮะ
And Sunday and holiday from 2 to 6.
อันนี้คือเวลาปิดเปิดนะคะ เขาจะบ่มีแต่สตรอเบอรี่นะคะหน่อไม้ฝรั่งก็มีนะคะ ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋าที่พาเบิ่งแล้วเนาะกะจังไหนเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะคลิปวิดีโอหน้าเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะพา มาเบิ่งนะคะพามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ อดใจรออีกจักหน่อยนะคะอาจจะเสาร์อาทิตย์หน้านะคะกลับจากเวียนนาแล้วเดี๋ยวจะพามาลุยป่าสตรอเบอรี่กันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.